สวัสดีครับผมผมนายเศรษฐสิทธิ์เศรษฐการุณนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนักเรียนชั้นปีที่สองอยู่ที่ Tokyo Institute of Technology ประเทศญี่ปุ่นครับผม ก็เป็นผู้พัฒนาแอปขี้ครับผม จุดเริ่มต้นก็เหมือนที่บอกไปในโพสต์ Facebook ของผมเองครับผม ก็คือว่า มันเกิดมาจากปัญหาที่เรากับเพื่อนไป สถานที่ที่ ไม่ ไม่ค่อยได้ไปบ่อยๆ ไม่ใช่ที่คุ้นเคย แล้วเราก็จะมีปัญหาในการ หาห้องน้ำ ดังนั้น เพื่อนเขาก็พูดลอยๆขึ้นมาว่า เอ้ย ถ้ามันมีแอปนี้ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ผมเนี่ยเขียนแอปมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ตัวหนึ่ง เป็นแอปเกี่ยวกับ แจ้งแจ้งปลุกแจ้งส่งส่งการแจ้งเตือนขึ้นมาปลุกเวลาเราเดินทางถึงที่หมายปลายทาง แล้วผมก็เล่าให้เขาฟัง เขาก็ พูดลอยๆตอนเราหาห้องน้ำกันว่าเนี่ยคงจะดีนะถ้ามีแอปหาห้องน้ำอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยได้ไอเดีย ก็ผลลัพธ์คือจริงๆอ่ะ ก็ตอนแรกผมก็ ไม่ได้คิดว่าผลตอบรับมันจะอ่า มันจะ <laughs> เยอะขนาดนี้ครับผมก็กะจะแค่ ทำเล่นๆขำๆไปให้เพื่อนดูว่าเอ้ย ที่มึงพูดอะกูทำแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่า พอ ผลตอบรับมัน เยอะเกินคาดอย่างนี้ตอนนี้ก็ ทั้งดีใจแล้วก็อาจจะมีเรื่องให้วิตกนิดหน่อยก็คือ มันมีปัญหาหลายอย่างที่เราไม่ได้เตรียมรับมืออย่างเช่นว่า ฐานข้อมูลตอนนี้มีคนมาปักหมุดสถานปักหมุดห้องน้ำกันเยอะมากๆจน จนทำให้ บนตัว iOS เนี่ยค่อนข้างกระตุกแล้วก็ตอน Android บน Android ตอนนี้ก็ ยังค้างอยู่ครับผมตอนนี้ก็กำลัง หาวิธีแก้ไขอยู่แล้วก็ ตอนนี้ก็มีปัญหาอีกเรื่องว่า ด้วยจำนวนข้อมูลมันเยอะ ก็ตอนนี้ Google ก็เริ่มส่ง Billing มา เรียกเก็บเงินเกี่ยวกับการใช้บริการเกี่ยวกับตัว Firebase ฐานข้อมูลของ Firebase อะไรประมาณนี้ครับผมก็ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างหาทางออกครับผม เพิ่มระบบการให้คะแนน การให้ user แต่ละคนให้คะแนนหรือคือตอนนี้มีฟังก์ชัน report อยู่แล้วครับผมก็มีคน report สถานที่เข้ามาบ้างว่า ตรงนี้มันไม่มีหรือตรงนี้มันซ้ำกับ หมุดนี้นะมันคือที่เดียวกันอะไรประมาณนี้ครับผมตอนนี้มีฟังก์ชัน report อยู่แล้วแต่ ฟังก์ชัน report เนี่ยจะส่งข้อมูลมาหาตัวผมเองคนเดียว เอ่อถ้าเกิดว่า และตอนนี้ก็มีฟังก์ชันปุ่มกดไลค์ครับผม ตอนนี้มีฟังก์ชันกดปุ่มกดไลค์แต่ว่าหลายคนควรจะบอกหลายคนบอกว่าควรจะให้มันเป็นระบบเรตติ้งไปเลย ตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาวอะไรก็ว่ากันไปครับผมก็ กำลังพิจารณาอยู่ครับผมหรือเกี่ยวกับเรื่องฟีเจอร์ตัวนี้ครับสำหรับตัวผม ถ้าผมกำลังปวดขี้อยู่ แล้วมีคน เดินมาบอกผมว่าห้องน้ำอยู่ไหน โดยที่ผมไม่ต้องเอ่ยปากถาม ไม่สำคัญว่าเขาจะเป็นใคร เขาคือฮีโร่ครับ
โอเคครับโคตรคมครับขอบคุณมากครับครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ